เอา
นี่ก็ทำได้ เอาออกมาแล้วก็ถ่าย
อุ้ยดูสินี่
ป้าเข้าไป
ไหนดูให้หน่อย
ป้านี่
ฝีมือลุงหรือฝีมือลุงจิมมี่คะ
ห้องนี่ละ กิมมี่
อ๋อลุงจิมมี่นะคะโอ้โห
จ้า นะคะเนี่ยโอ้
ฝีมือลุงจิมมี่ค่ะ
ยแม่ใหญ่ให้แล้วขอบคุณหลายๆเด้อปลาดุก
นี่นะสอน มาวันนี้มาให้ความรู้ลุงนะคะในการ
เอาตัวนี้จังมาหนึ่ง
พักผ่อนด้วยการตกเบ็ดเนาะ
อันพี่ไอ้
อันนี้ก็คือมา
มันขาประคองนี่ต้อง
มีแล้วเยอะแยะอุ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ
ไปเอิ่นเล่าบ่เอาบ่ขาบ่เฮ็ด
ไม่นี่ก็หอยนะคะ
เอาลาปล่อยล่องแล้วจับขอดเจ็ด
โอ้เฮ้ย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 
เจ้า ไปเฮ็ดสิค่ะ
โอ้โหค่ะอ้าวปลาค่ะปลา
หมี
เฮ้ย
นี่
สวิงไง
โอ้โหนะคะได้แล้วค่ะได้แล้วนะคะ ฝีมือจริงๆอ้าวลองฝึกเอาออกสิคะว่าเอาฝึกให้พี่เขาออกก่อน
โอ้ตัวนี้แหละตัวนี้แหละกินตัวนี้จะกิ
ให้พี่เขาฝึกออกก่อนเป็นไหมเป็นไหม
น
ไม่เป็นค่ะไม่เป็นเอาออกไม่เป็นออกไม่เป็น
สุดยอดเลยเอาให้พี่เขยให้ลุงเป็นคนเอาออกสิเผื่อเราต้องเรียนครบขั้นตอนนะคะ
ลุงจังไดนะ
ไม่ลุงนั่นลุงสามน่ะ
โอ้มัว
นั่นแล้วลุงเป็นไหมล่ะโอเคค่ะนะคะ
เออ
ฝีมือค่ะฝีมือ
นั่นแหละนั่นแหละอันนี้ ทาเกลือทาเกลือ
เยอะเลยนะคะ โอ้โห น้องกาแฟลูกสวัสดีครับคิดถึงน้องนิกกี้จังเลยลูกแม่ กาแฟ น้องกาแฟครับโอ้ครับทักทายแล้วค่ะทักทายแล้วนะคะ ถามลุงถามป้าถามพี่เขาบอกว่าเคยฝึกน้องนั่งหรือว่าขอบคุณไหมนะคะไม่เคยแต่ทีนี้แม่ครูมีขนมมาให้บอกเขานั่งเขานั่งเลยนะคะอู้ดีใจกาแฟ กาแฟครับเนินนะคะสวัสดีครับขอมือหน่อย ขอมือหน่อยครับขอมือหน่อยเฮ้ยครับครับครับรักนะลูกนะโอ้โหอ้อนเลยอ้อนเลยอ้อนเลยรักนะลูกนะรักรักรักครับ ทำไมหนูหล่อจัง ทำไมหนูหล่อจังลูก โอ้ยกาแฟสุดหล่อเลยค่ะตัวเบ้อเริ่มเลยแล้วก็หล่อด้วยนะคะมามามาลูกไปไป ไปอีกข้างนี้แม่มา เขาเรียกพันธุ์อะไรลุง น้องกาแฟนี่พันธุ์อะไร
ค่ายลาบราดอร์ผสมมาดิ
ใช่ไหม
ลาบราดอร์ผสม
ลาบราดอร์ผสมใช่ไหม ลาบราดอร์ผสมว่างั้นนะคะลุงจิมมี่ว่าเนาะ น่ารักแล้วรู้จักความนะคะไม่ดุนะ เนาะคิดถึงน้องนิกกี้นะคะ
มีคนปั้นแล้วไม่ต้องไปยุ่งวันนี้ไม่ให้ปั้นให้
โอ้ยปั้นก็ทั้งยากเลยนะคะนี่แต่ว่าถนัดแล้วนี่ <laughs>
แล้วบอกว่า บ่ต้องเฮ็ดหยังบัดนี้เขาขาก็แล้ว
ลุงบอกว่า <laughs> ลุงบอกว่าถนัดปั้นอย่างเดียวเลย ต่อไปนี้หลังจากที่น้องสาวน้องเขยกลับแล้วนี่นะคะก็คงจะอยู่ข้างสระแบบนี้แหละค่ะ โอ้ได้พักผ่อนนะคะพ่อขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วเนาะหาความสุขว่างั้นโอ้ยนะคะโน่นนะ ลุงจิมมี่ก็ได้ที่แล้วนะคะรู้เลย มาครั้งต่อไปคงไม่ได้บอกแล้วมาอยู่นี่เลยล่ะสงสัยรู้เลย ลุงจิมมี่บอกว่าถ้าไม่มีกิจธุระหรือว่ายังไงเนาะโอ้จะมาเยี่ยมลุงบ่อยๆนะคะ ชอบมากค่ะบรรยากาศนะคะ ดูพี่น้องมานะคะกินปีใหม่กันด้วยเนาะมาเยี่ยมป้าเยี่ยมลุงนะคะ วันนี้มากันหลายคนนะคะ คุณแม่ก็นอนอยู่ในรถนะคะเนาะ โอ้โหดูสิคะเนี่ย เป็นบรรยากาศที่ให้ความอบอุ่นร่มรื่นเนาะ อาหารการกินก็ไม่อดนะคะ มีทุกอย่างเนาะ
น้ำจิ้มแบบนั้น
โอ้ยดูปลาค่ะมีหมดเลยอยู่ตามพื้นดินยังมีเลยปลา
หมดกัดเดี๋ยวก่อนเอาหมอซึ่ง
ใส่หม้อซึ้งไหนหม้อซึ้ง
เอาเอื้อยปลาอยู่ในพื้นดินก็มีเนาะบักหอยก็มีบาทเนี่ยอ้าวหอยในพื้นดินก็มี
หม้อซึ้งมาแล้วก็เอามาตรงนี้
ยางนะคะ
โอ้โห
บ่ต้องเฝ้าเฮ็ดธรรมดาธรรมดา
อยู่ในสระก็มีโอ้โห
มื้อนี้ถือว่าเป็นปีใหม่แขกมาเยี่ยมเด้อ
ปลาช่อนนะคะ เยอะจริงๆนะคะเยอะจริงๆค่ะ
เพราะว่าเบิดปีซี่ศาสตร์กับบ่ได้มานั่งกินอยู่นี่มาได้
โอ้ ยแม่ครูก็ไม่มีชีวิตแบบนี้เลย
เป็น 30 ปีแล้วจ้ายังว่านี่นะคะ
และยาย เสียเวลาน้ำน้องมือนึงเด้อ
ค่ะ
ใช่เลยค่ะใช่เลยอันนี้เสียงดีนะคะเสียงดังฟังชัดโอเค
ใช่ค่ะ
and beautiful
ใช่ค่ะ
เอาแม่นหยังมาสู่ผล
นะคะ เนี่ยนะคะ she have a real นะคะเนี่ย
นะ
โอ้ยขอได้คุณนายพอดี
เอา มาจากไหนคะ ไปไหนมามาทำ
มันมาจากบ้านหนองงูเหลี่ยมค่ะหน่อย
ทำอะไรครับ ถาม
เดี๋ยวทำไมคุณดูลักษณะนี้ดีจังเลยค่ะ
สิไปแปลงโฉมมาทำอะไร มันหนองงูเหลี่ยมค่ะ
ดีมากเลยโอเค
ลูกแม่ยาย ขวัญ
you have 4K ลาย tiger เลยเนาะ same มีนะเดี๋ยวค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ร้านแม่ยายขำ ค่ะ แต่เอมี่ก็เอมี่ go in Malaysia already มีแต่อันออลดีค่ะ
กะสิให้น้องเอาไม่ผลแล้วเปิดเฮ็ดจังไดบ่มีแนวเปิด
ดูสิเนี่ยนี่ มา โอ้โหบรรยากาศนะคะเนี่ยคือทั่วๆไปนะ อีนี่ก็คือบรรยากาศข้างสระนะคะ ไม่มีอะไรเลย เพียวๆอย่างเดียวนั่นก็คือ ตกปลานะคะแล้วก็ปั้นอย่างเดียวนะคะ ทางนี้ก็ อาหารการกินนะคะอุ
มาค่ะมาค่ะ
้ ย แม่ครูจะพาดูอันหนึ่งนะคะ FC ค่ะแม่ครูจะดูอันนี้ก็คือว่า ต้มหอยนะคะอันนี้ต้มหอยให้คุณแม่นะคะเครื่องปรุงก็จะมีเกลือ มีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะที่เราก็ทำน้ำขิงนะคะอันนี้เขาเรียกว่าหอยเดื่อหอยเดื่อบ้านเราแล้วรอดูการกินนะคะ
ออกไปบอก
มาเอาที่มาเอาที่คุณประบาล
ค่ะแม่ครูมาพาดูนะคะมาดูค่ะว่ายังไงนะคะ โอ้โห ค่ะมาดูค่ะ มาดูค่ะมาดู
แอมมี่เอาสวิงมาให้ด้วย
โอ้โหลูกแม่อ่ะคุณเบาๆ โอ้โหลุงสามให้ลุงสามจับหน่อย อ่ะอันนี้เหมือนปลาคังเลยค่ะ เหมือนปลาคังเลยนะคะ เอาลุงสามไม่ใช่ปลาคังเหรอเนี่ย
เอาสวิงมาให้หน่อยดิ
ขอสวิงหน่อยป้าลี
แอมมี่
ไป
แอมมี่จ๋า
มา ป้าเข้าไปเลยป้าไปใกล้ๆลุงไปใกล้น้องน่ะ ส่วนเลยเอื้อยส่วนเลยส่วนตึบเลยเอื้อยคือเจ้าไปสอนมังหันหลักอ่ะ โอ้โห โอ้โห ทำไมตัวขนาดเดียวกันกับตัวที่แล้วคะ
บอตัวนี้เล็กกว่า
อ๋อตัวนี้เล็กกว่าเหรอเขาเรียกว่าปลาอะไรพี่
ปลาดุก
พันธุ์อะไรอ่ะ
ปลาดุก
ไม่ปลาดุกพันธุ์อะไรอ่ะ
ปลาดุกแบบปลาดุกอุ้ยนั่นแหละ
ปลาดุกอุยหรือปลาดุกรัสเซีย ปลาดุกรัสเซียนะคะ ดูลักษณะก็เหมือนเจ้าของไหมคะเนี่ยเหมือนเจ้าของนะคะเนี่ย เพราะอะไรถึงเหมือนสงสัยจะมีอายุหน่อยเนาะ เดี๋ยวค่ะ ปัจจุบันน้องนุ่งมาสอนอะไรให้เนาะ กล้วยก็ขายทุกวันนะคะ พี่เขยนะ
คนมาซื้อไหม
พี่เขยนั่นจะขายกล้วยทุกวันนะคะ ทีนี้ลุงจิมมี่บอกว่าน้องชายบอกว่าให้เอากล้วยใส่กับรำก็ได้นะคะ สงสัยลุงสำจะสบายเลยนะทีนี้นะ เนาะอันนี้ก็เป็นขำๆกันนะคะ
งามกระดอ
โอ้โอเคเลยใช่ไหม
โอ้ย
เก่งแล้วใช่ไหม
ไปน้ำกันได้อยู่
โอ้คนหนึ่งปั้นคนหนึ่งตกใช่ไหมคะ สุดยอดเลย <laughs> ลูกสาวหัวเราะกองเชียร์เยอะนะคะ มาแล้ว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 
จนมันไพ่นะบ่แม่นจระเข้
ฮะ
จระเข้เลยนี่
เฮ้ย โอ้โหคอยดูนะคะ บรรยากาศแบบนี้หายากนะคะ1 ปีมีครั้งเดียวค่ะค่ะ FC ค่ะมาตามมาดูกับแม่ครูนะคะ นี่ค่ะ น่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ
เพื่อนเหนื่อยก่อน
หมุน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  ดูไกล
มันไก่เด้มัน
ไกลๆเพราะว่าเพิ่นเอาเพิ่นมันไปไกลด้วย
มันแห้งมันแห้งคนน่ะ
พุ่น
เดี๋ยวใกล้ๆหนูจนสีคายเพราะว่าหนูจะเห็ด
ใส่สารนี่ สารลึกประมาณเท่าไหร่
3 เมตร
3 เมตรเองบอก
นี่ใครล่ะ
โอ้
เห็นเสือกเลย
นี่ไง นี่ไง
โอ้ยมาแล้วจ้ะมาแล้วลูกมาแล้วลูกแม่มา
อันนี้ปลาบึก
แม่
อันนี้ปลาบึกเลยนี่
ปลาบึกไง
ปลี เออ
ปลาบึก
เออ ปลีปลีมา
เอาขึ้นไปไว้ใส่ละปลาบึกใหญ่
อย่าเผาอย่าเผาค่อยๆค่อยๆมาพี่ลีอยู่ไหนล่ะ
แม่
เตรียมตัวเตรียมตัวใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ ขณะนี้นะคะ พี่สาวนะคะ คนทุ่งเนาะวันนี้พาชมทุ่งนะคะกำลังจะเตรียมชุดลง มาป้ามานี่
หาทางหลุดแล้วนี่
ฮะ
หาทางออกแล้ว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ป้า แล้วทำไมไม่ม้วนม้วนม้วนเข้าไปเลยสายเชือกอ่ะ
คุณจะต้านเขาตลอดก็ไม่ได้นะคุณ
โอ้ลูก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 มาลูกจ๋าลูกจ๋า
คุณไปฝืนมันก็ขาด
นะคะ Excuse me I'm sorry yeah <laughs>
เราให้ยายเราให้ลูกให้หลาน จะเบิ่งเด้อวิธีอ้าย
ไหนมาย้ายมา
ยายใส่กำลังตอนนี้กำลังใส่ชุดว่ายน้ำไปแล้วค่ะไปแล้วพี่สาวไปแล้วชุดว่ายน้ำนะคะ ฮะ
บ่รอดบ่รอดบ่ได้หรอก
ขออภัยขออภัยนะคะ
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้มันคล่องแล้วเนี่ยไม่ได้แล้ว
เอาของใส่เหรอ
ไม่ได้แล้ว
ค่อยๆค่อยๆหนูบอกพี่แล้วว่าพี่ใส่ชุดว่ายน้ำพี่ทำไมใส่ชุดเดิมอยู่อย่างนี้ล่ะพี่
อ่า
ฮะ นี่เหรอชุดว่ายน้ำน่ะ
โอ้ยเลยไม่ได้เลยนี่
ฮะ โอ้ยลุงสำหรือเปล่าล่ะ โอ้ยยินดีต้อนรับนะคะคณะน้องนุ่งมาจากไหนคะ โอ้โหวันนี้ดีใจที่สุดเลย1 ปีมีหนเดียวนะคะขอให้ทุกน้องทุกคนมีแต่ความสุขความร่ำรวย
หมู่บ้านนี่บ่เห็นไปแห่ทำกันบ่อยู่โอ้ยผู้ไปเอิ้นตัวบอก
ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยทรัพย์สมบัติร่ำรวยความสุขนะคะน้องนุ่งนะสวยไหมคะสวยไหมคะสวยนะคะ
ตี ขึ้น
ตอนนี้ลุงทนไม่ไหวแล้วนะคะเพราะว่าเห็นน้องเขา ไปเกี่ยวกับเสานะ ตรงนั้นน่ะพี่เขารู้ดีว่าคืออะไรนะคะตรงที่มี เขาเรียกว่าอะไรคะถังเนาะ ถังสีฟ้าเขาเรียกว่ากังหันบ่อยู่ในนั้นหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะเนี่ยลงไปแล้วนะคะลงไปแล้ว
Daughter
ต้องเดินช้าๆนะคะแล้วก็เบาที่สุดนะลุง
ลูกของลูกสาวหลานชายลูกกันแล้ว
อ้าวดูค่ะดูค่ะดู
แม่บ่อยู่ไปใส่แม่บ่เห็น
มาลุงสำ
เจมเข้ามา
เอาพ่อ
ได้อะไรดิ
เขาจะช้อนเอานะคะ
มันร่องอยู่ยังอยู่
ไปติดอีกแล้วพ่อไป
นั่น
มาแล้วหงายท้องแล้ว
ค่อยๆค่อยๆ
ปลาบึก
ไป
ปลาบึกปลาบึกปลาดุกนี่ปลาบึก
บึกไง
พ่อไปสิ
พ่อ
ลุ
สอนเอาพ่อสอนเอา
งไปช้อนเอาสิลุงไปช้อนก่อน
โอ้ยพุทโธธรรมโมสังโ
โอ้โห
เยอะ
ฆย
ช้อนสิลุงทำไมไปทำแบบนั้นล่ะลุง
โอ้ยแห้งอีหลี
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
พ่อค่อยๆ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  ลูกหลาเอ้ยจ้า
ชวน
โอ้ยโอ้
จ้าจ้า
ยไปแล้ว
<laughs>
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อีหยังเหรอเฮ้ยพ่อจงจุนี่
ไม่ได้แล้วคุณเราจะฝืนเขาไม่ได้แล้ว
บออันนี้แหม่ลุงสำนั่น
เอาแม่
มานี่มานี่พ่อมานี่
ลุงสำนั่น
เอาแม่
โอ้ยโอ้ไม่ใช่คนฟอดเถอะทุกเจ้าโอ้ย เอ้ยนั่นลุง
ผมไม่ได้ถ่ายเลย ไอ้ปล่อยลงไปแล้วก่อนผมไม่ได้ถ่ายเลย
โอ้โห
เดี๋ยว
ค่ะ เดี๋ยวรอ
โอ้ย
มันติดสองดวงตัวติดสอง
มีหน้าล่ะ
ปล่อยลงสักก่อน
ปลาบึกนะนี่
เอาขึ้นมา
เอาแล้วคือบติงหัน
นี่ปลาบึกเลยนี่
ปลาบึกค่ะ
เดี๋ยว ปลาอะไรคะ
ปลาบึกค่ะปลาบึก
ปลาใหญ่ค่ะ
ต้องใช้2 เส้นนะคะ เบ็ด2 เส้นถึงอยู่เนาะ
เหลือเส้นเดียวนั่นเลย
เดี๋ยวไปหายไปไหนนี่
เหลือเส้นเดียวเหลือเส้นเดียว
มันรุดอ่ะไม่น่ามาเอาเจ้า
ขาดบ่
ตายก่อน
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
ทายเอาทายเอาทายเอาพี่ไอ้ายพ่อ ยิ้มนะพี่
อันนี้คือเจ้าของนะคะ
เจ้าของบ่อครับเจ้าของบ่อ
ทำไร่นาสวนผสมมาแล้วตั้งแต่ปีได้รับรางวัล 2552 นะคะ
ปลาบึกนี่จักปีละนี่
อันนี้ประมาณกี่ปีคะ
ประมาณ โอเคครับ
กี่ปีคะ
ปลาบึกเราคงปล่อยแหละ
ปล่อยปีกี่นะคะลุง
นะปลาบึกปล่อยนะ
ค่ะปล่อย
บ่
ปล่อยปล่อย
ปล่อยบ่
ปล่อยครับปล่อย
ปล่อยกี่ เนี่ย ย่างนะคะเผาทาเกลือเขานะคะ ลูกๆทำนะคะ ตัวนี้ก็ขอดูก่อนนี่นึ่งนะคะ ปลานึ่งแจ่ว ปลานึ่งแจ่วนะคะ ประกอบไปด้วยเครื่องเทศทุกชนิดเลยเนาะนี่เนาะ มีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ผักเคียงนะคะ ผักเคียงก็จะมีปลี มีผักแคมีมะเขือเทศทุกชนิดนะคะ เอ้ยมะเขือเปราะเนาะ นะคะ ขออนุญาตลูกๆนะคะเนาะ อันนี้เป็นอยู่กลางทุ่งนานะคะ บรรยากาศที่หาไม่ได้เนาะ พี่น้องมากันโดยไม่ได้นัดหมายก็มีนะคะ <laughs> เนี่ยนะทำอาหารแล้ว เมนูนี้เป็นเมนูที่ลุงจิมมี่ชอบนั่นก็คือปลาทาเกลือนะคะ นะ แล้วแม่ครูก็ชอบทุกอย่างนะกินได้ทุกอย่างขอให้เป็นปลานะคะ แล้วก็ยังมี เมนูที่ลูกๆทำอีกอะไรก็ไม่รู้นะนี่เขาจะทอดนะ ทอดกรอบนะทอดกรอบปลาตะเพียนเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น ลวกจิ้มหรืออะไรก็ยังไม่รู้นะคะ เมนูถัดไปเนาะ จากตัวนี้โอ้โห เราต้องซาวขึ้นนะคะ เพราะวิตามินบางชนิดมันจะละลายในน้ำเนาะ จะแช่เลยนะคะ ผักกระแยงผักขยงนะคะ เนี่ยออกดอกสีชมพูนะคะ เป็นสมุนไพรเนาะ แล้วก็จะมีบวบนะเนาะ แช่ข้าวเขาเรียกว่าภาษาอีสานเรียกว่าข้าวเบื่อเนาะ
อันนี้เขาเรียกว่าบักหอยเหลือ
อันนี้ก็คือเมนูหอย หอยเดือนี่แสดงการกินนะคะ
ข้าวเหนียววางไว้ก่อน
อันนี้หลานนะคะเอ้ามีข้าวเหนียวอีกเหรอ อันนี้เป็น ลูกทุ่งนะคะ วันนี้นะฮะเพราะแบบนั้นหรือทำไมไม่ดึงหัวน้อง
ขอให้มันหลวมๆก่อน
เอาเหรอเป็นวิธีกินเหรอ
ใช่ถ้าไม่หลวมมันไปงัดเลยก้นมันจะไม่ออก
นั่นแหละแม่เขาก็กินไม่เกิน ตัวสองตัวนี่แหละแม่กินไม่ได้เคี้ยวไม่ได้จะกินอะไรมันนะ กินไข่มันบอกหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะเนี่ย
หอยเหลีย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
โอ้โห หมุนค่ะหมุนหมุนหมุนเพื่อไม่ให้มันขาดนะคะเขาเรียกว่าก้นหอยจะไม่หลุดนะนี่นะ จากนั้นก็ข้าวเหนียวนะคะ กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆ
นี่
อีแม่เฮาอยากเขาแล้วคือนางสอก
เลย
เอาไปให้เรากินนะ
งอเลย
กำลังนี่ไง
ก่อน
เออ
กำลังต้มตัวนี้ให้อยู่
เดี๋ยวก่อน เฮาแกง
เดี๋ยวแกงหน่อไม้เสร็จแล้วก็ต้มตัวนี้นี่
นี่เวลาการกินกินแบบลูกทุ่ง
อันหน่อไม้นั่นมันบ่พอได้เฮาเอาล่างมาใส่ใหม่อยู่ในถุงหน่อยหนึงเด้
การกิน
กับข้าวก็เยอะนะเอาแล้วแต่พี่ได้
นิดนึงบ่ต้องใส่หลายเนาะนะ
อันนี้ผักนี่
ใส่ละบวบ
พี่ยังไม่ล้างอีกรอบนะเพราะว่า
มันบ่ได้
ไม่เป็นไร
มันแช่น้ำนี่
บ่เฮา
นี่
เพิ่งเอาออก
เอาแต่ผักอีตูเฮาบ่ผักกะแยงผักกะแยงเฮาบ่ใส่หน่อไม้
เมนูนี้กำลังจะแกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้ผักขยงนะอันนี้เลยไม่พี่กินดิบเลย
อืม
แล้วก็ผักสะเม็กนะอันนี้เสร็จเรียบร้อยหมดเลย
อันบ่ผักอีตูเฮาเก็บมาอยู่ไสบ่ครู
ผักสะเม็กเวลากินผักสะเม็กอย่าไปรูดออกให้หมดกัดครึ่งอย่างเงี้ย
โอ้โห น่าอร่อยมากนะคะ
อืม
ค่ะเชิญนะคะ FC ปีใหม่ขอให้ท่านมีแต่ความสุขเด้อกินแซ่บกินอร่อยปลอดโรคปลอดภัยนะคะ มาดูฝีมือพี่สาวกำลังทำแกงหน่อไม้นะคะ เนี่ยโอ้โหแกงหน่อไม้นะคะ ทางโน้นก็เป็นปลาเนาะนึ่งปลา เผาปลา ปิ้งปลาค่ะ ผักอะไรเหรอ เนี่ยค่ะน่าอร่อยนะคะ กินลูกทุ่งค่ะวันนี้ เอาผักแกงขมลวกลวก
แกงขมอันยายนางว่าโต๊ะเก็บไว้ให้แมง
เออ เก็บไว้ให้แม่ครูค่ะเพราะแม่ครูเป็นคนชอบกินผักสะเดาดินนะคะ ชอบมากก็คือสะเดาดินแล้วก็ผักขยงนะ กินกับแกงหน่อไม้ก็ได้นะคะสะเดาดินนะ หรือกินกับป่นปลากินอะไรก็ได้นะคะแม่ครูจะลวกนะ บางท่านก็บอกว่ากินดิบก็ได้นะคะเนาะมาแซ่บๆด้วยกันนะคะ FC ค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ โอ้โห ตอนนี้มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วค่ะ โอ้โหดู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  อือหือ
เอาลงทาง40,000โตพี่ไก่
โอ้โหค่ะ FC ตอนนี้นะคะ ลุงจิมมี่กำลังเอาปลาจากบ่อนี้เพื่อจะย้ายไปอีกบ่อปลาบึกอย่างเดียวนะคะ เป็นฝีมือล้วนๆนะคะ เอามาขังไว้ตรงนี้แล้วก็จะไปปล่อยปลาสาปลาบึกเพราะว่าปลาบึกเป็นปลากินเนื้อเนาะจะทำให้ลูกปลาที่อยู่ในหนองนี้ลดลงลดลงนะคะ เพราะว่าในหนองนี้ผสมไปด้วยหลายอย่างเนาะมีทั้งปลาตะเพียนมีทั้งปลาอะไรเขาไม่โตนะคะ เพราะว่าน้องเขากินกันเนาะ นะคะ FC ขาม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 ีความสุขนะคะ ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาในวันปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ